ขิงเพียว หยุดผมร่วง สร้างผมใหม่ ขจัดรังแค อาการคัน เชื้อราบนศีรษะ ดีท็อกซ์สารเคมี ทำให้ผมกลับมานุ่มนวลเงางาม ตอบทุกปัญหาเส้นผมและหนังศีรษะ ส่วนประกอบจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช้าวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา กงสุลใหญ่แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ประจำเชียงใหม่ นายอู่เจ้ยอู่ ได้มอบหมายให้ รองกงสุลใหญ่ คุณหยางโจง รองกงสุลใหญ่แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ประจำเชียงใหม่ ร่วมรำลึกครบรอบ สาม ปีกับความทรงจำที่ดีของหมีแพนด้า ช่วงช่วง โดยมีนายวุฒิชัยม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ ได้กล่าวต้อนรับ พร้อมทั้งรายงานผลการประสานงานกับทางจีน สมาคมอนุรักษ์สัตว์ป่าจีน ซี ดับเบิลยู ซี เอ และศูนย์อนุรักษ์และวิจัยหมีแพนด้ายักษ์ ที่เป็นผู้รับผิดชอบหลักในการกำกับดูแลโครงการวิจัย และจัดแสดงหมีแพนด้าในประเทศไทย ที่ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง นอกจากนั้นนำผู้บริหาร พนักงาน เจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับคณะสถานกงสุลใหญ่ในการประกอบพิธีอย่างสมเกียรติ มนูพุทธิมูล รายงาน
เรียนท่านรองกงสุลใหญ่แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ประจำเชียงใหม่ ท่านหยางโจว และมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้เดินทางมา ร่วมงานรำลึกครบสามปีกับความทรงจำที่ดีของหมีแพนด้าช่วงช่วง หมีแพนด้าช่วงช่วงได้เสียชีวิตไปเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ความเป็นอยู่ทั่วไปเป็นไปตามมาตรฐานที่ทางการจีนกำหนดทุกประการ
中国驻清迈总领馆愿意继续支持清迈动物园做好有关熊猫饲养和研究的工作，进一步推进中泰民间友好交流合作。
ช่วงเมื่อเติบโตมีอายุได้สามปี ทางการจีนได้ส่งช่วงช่วงกับหลิงฮุ่ยให้เป็นทูตสันถวไมตรีไทยจีน